ท่าน
สวัสดีครับ
ตามคำเรียกร้องเลยนะนานๆทีเมนูนี้ นี่คือหม่ำชัยภูมินะท่านนะวันนี้เอามาดัดแปลงพริกแพงเป็นข้าวผัด
ชัยภูมิ อืม
ลองดูที่ท่านว่า
โอ้ยทานอะไรได้เลยผม
ลองดูเพราะตามคำเรียกร้องนะครับนานๆแล้วนานแล้วลองชิมดูว่าหม่ำชัยภูมิเป็นไง
เออ ตามคำเรียกร้องนะ ของชัยภูมิไม่ธรรมดานะครับ
หม่ำชัยภูมินี่ถือว่าขึ้นชื่อเลยนะท่านนะ
ชัยภูมิเนี่ย โอ้โห นี่ครับเป็น
ขึ้นชื่อเลยคือว่าเป็นโอท็อปของเมืองชัยภูมิเลย
โอท็อปอย่างดีนะครับผม
เป็นไงครับท่าน
อืม
แตกต่างจากนี่คือต้นตำรับเลยชัยภูมิเขาเนี่ย
อืม
ถือว่านี่แหละครับท่านนี่ เครื่องเคียงนี้ก็โอ้โหดูหลากหลายท่านนะมีขิงมีกระเทียม มีหอมซอยพริกขี้หนูซอย ครบสมุนไพร
โอ้โหครับเอาแล้วจริงๆ
อ่า
ติดยังติดยังติดจิตใจอยู่เอาค่อย
อ่า ลอง
อืม
ยอดเยี่ยมนะท่านนะ
เอาไปเลย5 ดาวครับผม
โอเคโอเค
อร่อยครับอร่อย
แล้วมีเครื่องดื่มเย็นๆนะนะ
อืมครับ อืมได้ครับ
<laughs> ที่ว่าเมนูเนี่ยคือจริงๆแล้วโอกาสที่จะได้ทานเนี่ยก็ยากลำบาก
ครับผม
ได้ยินข่าวว่า บอกลากลุ่มเพื่อนที่มาอุดหนุนไก่ทอด LA เนี่ยท่านจะไปไหนล่ะครับท่าน
อ๋อจะไปนี่ครับไปเย็นนี่ครับทานข้าวเสร็จแล้วก็จะไปแล้วครับเนี่ย
เห็นบอก
ไปพบกันใหม่ครับพรุ่งนี้2 โมงเช้านะครับไปเจอกันที่ LA ครับผม
ขนุนพารวยใช่ไหมท่าน
ครับโอเค ครับผม
หลังจากที่เราทำก็หลายกิจการนะหลายกิจกรรม มีทั้งไก่ทอดมีทั้งทำ ไร่นาสวนผสม
ครับผม
ตัวขนุนนี่ตัวพระเอกเลยใช่ไหมท่าน
ครับผม
ขนุนพันทองประเสริฐใช่ไหมท่าน
ครับฟังประเสริฐครับ
โอเคโอเคไม่รบกวนนะท่านนะทานตามสบายนะครับท่านครับ
ครับ ติดตามด้วยนะครับจะปลูกอะไรอีกทีก็ไปเจอที่ LA นะครับผม
ครับครับครับสวัสดีครับ
ครับ